ก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับ RTX 4080 16 GB นะครับ ซึ่งมีความแรงมากกว่า 3080 Ti ถึง 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนทาง NVIDIA นะครับผม ถือว่าพลาดไม่ได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับใครที่อยากอัปเกรดนะครับ หรือว่าใช้รุ่นที่เป็น 30 ซีรีส์อยู่นะครับ ก็คุ้มค่ากับการอัปเกรดครับ และใครที่ยังลังเลนะครับ ว่าจะซื้อ NVIDIA หรือจะรอ AMD นะครับ เรามาดูกันว่าจะมีฟีเจอร์อะไรที่เด็ดๆ บ้างที่จะมาชนกับ NVIDIA ในครั้งนี้ได้นะครับผม AMD Radeon RX 7000 Series นะครับ ในครั้งนี้ไม่ว่าประสิทธิภาพของตัวท็อปนะครับ อย่าง RX 7900 XTX นะครับ จะไม่ได้แรงเทียบเท่าตัวท็อปอย่างทาง NVIDIA นะครับ ที่เป็น RTX 4090 นะครับ แต่ก็สร้างความน่าสนใจในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ล่าสุดนะครับทาง AMD ได้เปิดสไลด์นะครับ ได้เปรียบเทียบการ์ดจอ Radeon RX 7900 XT นะครับ และ 7900 XTX กับการ์ดจอ RTX 4080 นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดจอที่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนของตัวสเปคกันนะครับ ทาง NVIDIA และ AMD นะครับ จะมีเทคโนโลยีของตัวประมวลผลนะครับ ซึ่งแตกต่างกันจึงไม่สามารถมาเทียบกันตรงๆได้นะครับ แต่ในส่วนของตัวแรมการ์ดจอนะครับ หรือว่า VRAM นะครับ จะเห็นได้ว่าทาง AMD นั้น จะได้เปรียบในส่วนนี้เนื่องจาก RX 7900 XT ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ มีแรมมาให้มากถึง 20 GB เลยทีเดียว และในรุ่นตัวท็อปอย่าง RX 7900 XTX นะครับ มีแรมมาให้มากถึง 24 GB เลยทีเดียวนะครับ และ RTX 4080 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ มีแรมมาให้ 16 GB เท่านั้นเองนะครับ RX 7000 Series นะครับ มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ รองรับพอร์ต DisplayPort 2.1 นะครับ ทำให้การรองรับในการเล่นเกมระดับ 8K นะครับ รองรับ refresh rate สูงถึง 165 Hz เลยทีเดียว และในการเล่นเกม 4K นะครับ รองรับ refresh rate สูงถึง 480 Hz เลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ RTX 4080 ยังรองรับแค่ DisplayPort เวอร์ชัน 1.4A เพียงเท่านั้นเองนะครับ และยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้อย่างเราๆเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งภาคจ่ายไฟทาง AMD นะครับ ยังคงใช้ภาคจ่ายไฟแบบ 8 พินแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ซึ่ง RTX 4080 นะครับ ใช้ภาคจ่ายไฟแบบ PCI 5 หรือแบบ 16 พิน และ 14 พินนะครับ ซึ่งที่มีประเด็นถกเถียงและปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับ ในเรื่องของราคานะครับ การ์ดจอ AMD ทั้ง 2 รุ่นนะครับ เปิดตัวราคามาด้วยราคาที่ต่ำกว่า RTX 4080 อีกด้วยนะครับ โดยการ์ดจอ RX 7900 XTX นะครับ จะมีราคาถูกกว่า RTX 4080 อยู่ 200 ดอลลาร์นะครับ หรือตีเป็นเงินบาทประมาณ 7,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วครับว่าจะซื้อ RTX 4080 ไปเลย หรือว่าจะรอ RX 7900 XTX หรือ RX 7900 XT นะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ว่าจะซื้อ RTX 4080 หรือว่าจะรอ AMD 7000 Series นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครนะครับยังไม่ได้ดูคลิปเปิดตัว AMD 7000 Series ก่อนหน้านี้นะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ